นี่ก็มีต้นบักงามนึงข่อยเอาอยู่นี่อยู่มื้อนั่น
ท่านผู้ใหญ่
ทางเดียว
ท่านผู้ใหญ่เอากระจายถึงไหน ไปยำละปากโป้ง
ไปหยังมาเย็นเลย เฮ็ดอีกเลยเนาะ
ไปเฮ็ดหยังมาเขาสิว่าเด้
เอา อ่อนๆเอาอ่อนๆน่ะไปหยำเพราะจู่ๆน่ะใจจังสิ
เนี่ยเปิดเบิดอักเสบ
แม่นแม่นแม่นพ่อแม่นก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
เป้า บอของข่อยเนี่ยมันเป็นแห้งได้ตางัวหน่อยข่อยแดงจึงคืงเป็นตุ่มบักใหญ่ข่อยยังเป่า
เนื้อกระจายอม ยำเกลือ
ถ้าเป็นภาษาบ้านเฮาคันพ่อแม่เฮาก็สิว่าตาสารภาพหยังสารภาพหยังเพิ่นนั่นน่ะ
ตาย่อย
อู้ยเป็นแห้งโพดตุ่มบักใหญ่อยู่ในตาจนว่าสิอันแดงจึงคืงตาจนปีน
เป็นตุ่มซ้ำเกือบซ้ำผู้มือ มือสองมาลั่นแตกโอ้ก็ว่ามันบอดแท้แล้วมันบอดโอ้ยบ่เฮ็ดแนวใดบัด
อันนี้มันเป็นแค่กล้ามเนื้ออักเสบใช่ป่ะครับเนี่ย
ไปเป่าสามเทื่อว่าซั่นกับอันถ้าเอาอันถ้ามันผมแห้ง
มันจะฉีกมีอาการฉีกขาดนำ
อืม
ปุ๊บอันกระจายก็อันเอาเกลือเป่าสูบไปซะก่อน
แต่เฮาก็บ่ ข้างนี้ ข้างนี้เนาะครับเนาะ
บ่เสียบ่เป็นมีผลหยังกับงัว
นี่พี่ อันนี้ครับ
ให้กูยาหยอดตา
เพราะว่า ถ้ากระดูกอะ
ใส่ยาหยอดตามันก็ได้ ยาพื้นบ้านมัน
เจ็บขาบ่ลังบ่ครับนะ
แม่น
ใส่ตา
อืม
โอ้มันก็บ่แพงเนาะ
ถูกชนมาจากมือเหรอครับ
เออเพิ่งชนมานี่พี่
แต่เขาเดี๋ยวเขา
เดินไปกลางทางเลยนะ
คือโปโปคือโปโปคือโปโป
ว่าเมื่อวานว่าเศร้าถ้าบอกอันขาแม่งกับอันเอาเกลือเป่า โอ้ยจะเป็นโชคดีเนาะแมวแมวเนี่ย
อืม
หลายคนนี่เขาก็ยังบ่รักษาเอา
แต่ว่าเขาจะย่างเป๊ะๆเลยนะมันหายก็ได้
ครับ
ฉีดยานะ
อืม
ก็สิกลับมายังปกติคือเก่าบ่ครับพี่
ครับเจ้าก็จะเป๋มีขาหลัก
อ๋อมีขาลาก
เพราะเส้นถ้าในกรณีนี้คือผมบอกเพื่อเส้นประสาทเขาขาด
แม่ดีเติบอยู่
อืม
นะครับเพราะเขาบ่มีแผลอยู่ ครับแต่ในแมวหน่อยมันจะรักษาตัวได้เร็ว
โอเคครับพี่
ครับ
เสียค่าใช้จ่ายป่ะครับ
คือเด็กหน่อยมันเป็นอันคนนี่ละ
ร้อยหนึงครับ
ครับ
ร้อยเดียว
ร่างกายมันสิอันนั้น พูดฟักไว้
ครับพี่